ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบ้านด่านลานหอย มุ่งจัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ที่มีคุณภาพให้กับประชาชน เพื่อยกระดับการศึกษา และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักศึกษาทั้งหมด 487 คน โดยแบ่งเป็นระดับประถมศึกษา 18 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 179 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 290 คน และมีผลการดำเนินงานดังนี้ โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมกีฬากศนเกมต้านภัยยาเสพติด ปีพุทธศักราช 2566 เป้าหมาย 100 คน ผลการดำเนินงานได้ 100 คน คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมค่ายพัฒนาคุณภาพชีวิตนักศึกษากศน เป้าหมาย 45 คน ผลการดำเนินงานได้ 41 คน คิดเป็นร้อยละ 91.10 กิจกรรมกีฬากศนสุโขทัยเกม 2566 เป้าหมาย 59 คน ผลการดำเนินงานได้ 59 คน คิดเป็นร้อยละ 100 งานการศึกษาต่อเนื่อง โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดกระบวนการเรียนรู้วิทยากรวิชาชีพ เป้าหมาย 7 คน ผลการดำเนินงานได้ 7 คน คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมสัปดาห์สร้างสุข กศนสร้างงานสร้างอาชีพ หลักสูตรการทำสายคล้องแมสจากลูกปัด เป้าหมาย 6 คน ผลการดำเนินงานได้ 18 คน คิดเป็นร้อยละ 300 หลักสูตรการพัฒนาบุคลิกภาพและเทคนิคการพูดในที่ชุมชน เป้าหมาย 15 คน ผลการดำเนินงานได้ 16 คน คิดเป็นร้อยละ 107 งานการศึกษาตามอัธยาศัย บ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย 60 คน ผลการดำเนินงานได้ 60 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ 1. ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด 2. ห้องสมุดเคลื่อนที่รถส่งเสริมการอ่าน 3. ห้องสมุดเดลิเวอรี่ เป้าหมาย 245 คน ผลการดำเนินงาน 245 คน คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในและภายนอกห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย เป้าหมาย 3,000 คน ผลการดำเนินงานได้ 2,465 คน คิดเป็นร้อยละ 82.16 โครงการพัฒนาบุคลากร โครงการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระหว่างพุทธศักราช 2566 ถึงพุทธศักราช 2570 และแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2566 เป้าหมาย 16 คน ผลการดำเนินงานได้ 16 คน คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมการตรวจหาสารเสพติดของบุคลากรสถานศึกษา เป้าหมาย 16 คน ผลการดำเนินงานได้ 16 คน คิดเป็นร้อยละ 100 งานภาคีเครือข่าย กิจกรรม 5 ธันวา 2565 ณ ที่ว่าการอำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย เป้าหมาย 16 คน ผลการดำเนินงานได้ 16 คน คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมร่วมพัฒนาพื้นที่คลองวันที่ 17 ธันวาคม 2565 ณ หมู่ที่ 2 ตำบลลานหอย อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย เป้าหมาย 50 คน ผลการดำเนินงานได้ 50 คน คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมมอบของขวัญปีใหม่ให้กับคณะกรรมการกศน.ตำบลวังน้ำขาว และลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมด่านชุมชนและจุดบริการประชาชน เป้าหมาย 20 คน ผลการดำเนินงานได้ 20 คน คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมต้อนรับแสดงความยินดีกับนายอเนก วิทยาพิรุณทอง มาดำรงตำแหน่งนายอำเภอบ้านด่านลานหอย เป้าหมาย 16 คน ผลการดำเนินงานได้ 16 คน คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมวันดินโลก วันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ณ บ้านวังหาด หมู่ที่ 2 ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย เป้าหมาย 16 คน ผลการดำเนินงานได้ 16 คน คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมการเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคล เป้าหมาย 11 คน ผลการดำเนินงานได้ 11 คน คิดเป็นร้อยละ 100 กศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย จัดตั้งชมรม To be Number One กศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 โดยมีสมาชิกทั้งหมด 58 คน แบ่งตามเพศได้ดังนี้ เพศหญิง 27 คน และเพศชาย 31 คน ชมรม To be Number One กศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ เข้าร่วมกิจกรรม To be Number One สัญจร ณ ถ้ำเจ้าราม มีจำนวนนักศึกษาเข้าร่วม 2 คน เข้าร่วมกิจกรรมนำเสนอผลการดำเนินงาน To be Number One ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสุโขทัย มีนักศึกษาเข้าร่วมจำนวน 4 คน เข้าร่วมบริจาคโลหิต ณ ที่ว่าการอำเภอบ้านด่านลานหอย มีนักศึกษาเข้าร่วมจำนวน 13 คน